นี่เนิร์ด ได้ข่าวว่าบ้านรวยนี่ ขอเงินค่าขนมสักห้าพันดิ
พวกเธอพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้ติดหนี้พวกเธอนะ
พวกฉันไม่ได้มาทวงหนี้ พวกฉันแค่มาขอ แต่อีกแค่เงินห้าพันเอง ไม่ทำให้บ้านเธอล้มละลายหรอกนะ
ไม่ ฉันไม่ให้ ทำไมฉันต้องให้พวกเธอด้วย
จะให้ดีๆ หรือว่าต้องตบให้เลือดกบปากก่อน ถึงจะให้
เอามา
เอากระเป๋าฉันคืนมานะ
โหพี่จิน เงินตั้งเยอะอะ อ่ะคืน
พวกเธอ เอาเงินฉันคืนมาเถอะนะ
กล้าก็เข้ามาดิ ไป
อ่ะ นี่ค่าขนมนะ พี่ เดี๋ยว ไหนดูสิ วันนี้เอาเงินมาเท่าไหร่ เอามาแบ่งกันหน่อยสิ
นี่พวกเธออีกแล้วเหรอ ฉันไม่มีเงินให้พวกเธอหรอกนะ
อย่ามาโกหก พวกฉันไม่ใช่เด็กอมมือนะ ที่จะเชื่อใครง่ายๆอ่ะ เอากระเป๋ามา
ฉันไม่ให้
บอกให้เอากระเป๋ามา
ไม่ให้
เอามา ให้ง่ายๆก็จบเรื่องละ ต้องได้สักแผลก่อนใช่ปะ ถึงจะให้อ่ะ ดูดิ
อ่ะ
ไป ฝากหน่อยสิ ปอน จ๊ะเอ๋ มองหาใครอยู่เหรอจ๊ะ หรือว่ามองหาพวกเราสองคนอยู่อ่ะ
เออเออใช่ใช่ วันนี้ที่บ้านฉันเขาเอาเงินมาให้ฉันแค่สี่พัน ฉันแบ่งให้พวกเธอสามพันนะ อีกพันหนึ่งฉันขอติดตัวไว้กินข้าว
ปอน ค้นตัว
ครับพี่
ฉันไม่มีแล้ว จริงๆ
นี่ไง
อ่ะ นี่เงินร้อยหนึ่ง คงจะพอเหลือให้เธอซื้อข้าวกินนะ
ทำไมพวกเธอทำกับฉันแบบนี้ ฉันไปทำอะไรให้พวกเธออ่ะ
เธอไม่ได้ทำอะไรให้พวกฉันหรอก แต่ว่าพวกฉันแค่ต้องการเงินน่ะ
ถ้าต้องการเงินก็ไปหางานทำสิ
พวกฉันทำมาหมดแล้ว แต่ว่ามันได้น้อยอ่ะ เธอเป็นลูกคนรวยนี่ คงไม่เข้าใจหรอก
พวกเธออย่าทำแบบนี้กับฉันเลยนะ ฉันขอร้อง ถือว่าฉันไหว้ล่ะ นะ
ได้ งั้นเอางี้ พรุ่งนี้ เธอต้องเอาเงินมาให้พวกฉันห้าหมื่น แล้วพวกฉันอะจะเลิกยุ่งกับเธอ แต่ถ้าเธอไม่ตกลงเนี่ย พวกฉันก็จะไถ่เงินเธอไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แบบนี้ทุกวัน
ห้าหมื่นจริงๆเหรอ ถ้าฉันเอามาให้พวกเธอแล้ว พวกเธอจะไม่ยุ่งกับฉันจริงใช่ไหม ฉันจะไว้ใจพวกเธอได้ไหมอ่ะ
ได้สิ พวกฉันให้สัญญาเลย
ได้ งั้นพรุ่งนี้ฉันจะเอาเงินมาให้นะ
ได้ งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่นี่ที่เดิม แล้วอย่าตุกติกล่ะ ดี
เข้ามา เอาก้อย มาที่นี่ได้ไงเนี่ย แล้วไม่มีเรียนเหรอ
คือ ก้อยมีเรียนตอนบ่ายอ่ะ คิดถึงพี่เลยแวะมาหาหน่อย
เป็นอะไรหรือเปล่า ช่วงสองสามวันมานี้ ดูสีหน้าก้อยแล้วไม่สดใสเลยนะ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็บอกพี่ได้
น่า จะเพราะเงินหมดนะคะพี่ ก้อยอยากจะขอเงินพี่สัก ห้าหมื่นหน่อยได้ไหมคะ พอดีอยากไปเดินห้างผ่อนคลายก่อนเข้าเรียนนะคะ นะ
เอาไป ช่วงนี้ใช้เงินเยอะนั่นเราอะ
ขอบคุณนะคะ งั้นก้อยไปละ
ตั้งใจเรียนล่ะ
จ้า
คุณยุ้ย เดี๋ยวคุณช่วยยกเลิกการประชุมของวันนี้ทั้งหมดให้หน่อยนะ เราจะไปทำธุระกัน
เมื่อไหร่มันจะมาวะ
นั่นไง
นี่เนิร์ด มาช้านะ ไหนเงินน่ะ
คุณเนทคะ นั่นคุณหนูกำลังถูกไถ่เงินนี่คะ
ไหน
ตรงนู้นนะคะ ใจเย็นก่อนค่ะคุณเนทฉันว่าเราถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานดีกว่าไหมคะ เด็กสมัยนี้หัวใส เขาจะได้แก้ตัวไม่ได้
นี่เหมือนกัน
พวกเธอสัญญานะ ว่าถ้าได้เงินไปแล้วจะไม่มายุ่งกับฉันจริงๆอ่ะ
แน่นอน คำไหนคำนั้น
อ่านี่เงินห้าหมื่น
ดี ครบใช่ปะ ดี ป่าปอน
หยุดเดี๋ยวนี้
พี่เนท
พวกเธอสองคนกล้าดียังไงมาไถเงินน้องสาวฉัน คุณยุ้ย แจ้งตำรวจ แล้วเอาคลิปที่เราถ่ายเมื่อกี้ ให้ตำรวจดูด้วย ไอเด็กสองคนนี้เนี่ย พ่อแม่สั่งให้มันเรียน แต่กลับมาทำตัวเป็นโจร
พี่ครับอย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับ ที่พวกผมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าพวกผมต้องหาเงินมาจ่ายค่าเทอมครับ
พวกเรา ไม่มีพ่อแม่ค่ะ ตั้งแต่บริษัทพวกเขาล้มละลาย พวกเขาก็คิดสั้น แล้วก็จากไป
อะไรนะ พวกเธอสองคนเป็นเด็กกำพร้าเหรอ แล้วทำไมไม่หางานทำ รู้ไหมว่าทำแบบนี้มันผิด
นี่มันค่าแรงหรือว่าเงินทอนวะเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำยังได้สามร้อยแล้วนี่อะไรได้แค่สองร้อยเอง ผมต้องทำงานถึงเมื่อไหร่อ่ะ ถึงจะพอจ่ายค่าเทอม
เอาน่ะปอน อีกปีเดียวอ่ะเราก็จะจบแล้ว ถึงตอนนั้นน่ะ ถ้าเรามีวุฒิปริญญาตรี เราคงหาเงินได้เยอะขึ้นอ่ะ
แต่ผมทนไม่ไหวแล้วพี่ คืนคืนหนึ่งผมได้นอนแค่สองสามชั่วโมงเอง กลางวันก็ต้องเรียน นี่เรากินมาม่าแทนข้าวมาหลายเดือนแล้วนะ แถมยังต้องย้ายหอหนีเจ้าหนี้พ่อกับแม่อีกอะ
แต่นี่เป็นทางเดียวนะ ที่เราจะอยู่รอดกันน่ะ
มันเป็นเวรกรรมอะไรของเราสองพี่น้องวะเนี่ย
ที่พ่อแม่เราตัดสินใจคิดสั้นน่ะ พวกเขาคงเหนื่อยมามากพอแล้ว เราต้องหาทางอยู่รอดให้ได้นะ
ผมทนไม่ไหวแล้วอะผมเหนื่อย มันจะมีงานอะไรที่ทำให้เราได้เงินเยอะกว่านี้อะ หรือว่า ผมต้องไปขายยา
พูดบ้าอะไรของแก คิดอะไรโง่ๆ
แล้วพี่จะให้ผมทำไง ผมอดหลับอดนอนเพื่อเงินแค่นี้เนี่ยนะ ผมอยากกินข้าวไม่ใช่อยากกินมาม่า
ปอน พี่ว่าเราคงต้องทำอะไรที่ไม่ควรทำแล้วแหละ
นี่พี่คิดจะทำอะไร
นั่นก้อย บ้านนางรวยมากเลยนะ เราไปไถเงินนางกัน แล้วเอามาจ่ายค่าเทอม พอได้ค่าเทอมครบแล้วอะเราก็เลิกยุ่งกับนางเลย มันผิดที่หนูเองค่ะ ที่หนูดูแลน้องไม่ได้ หนูแค่ไม่อยากให้น้องไปทำงานผิดกฎหมาย เลยมีความคิดชั่วๆแบบนี้ออกมา
ก้อย ทีนี้จะเอายังไง พี่ให้แกตัดสินใจแล้วกัน
พวกฉันสองคนน่ะ คืนเงินให้เธอก็ได้ เงินที่เอาไปอ่ะ ยังไม่เคยใช้เลยสักบาท ยกโทษให้พวกฉันเถอะนะ ฉันกราบก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง พี่เนทงั้นพี่ก็ช่วยเรื่องทุนการศึกษาพวกเขาสองคนได้ไหม ยังไงพี่ก็บริจาคให้เด็กกำพร้าทุกเดือนอยู่แล้ว ถือซะว่าบริจาคให้วัยรุ่นกำพร้าบ้างละกันนะ
เอาอย่างนั้นเหรอ ได้สิ อนาคตของวัยรุ่นสำคัญอยู่แล้ว คุณยุ้ย ขอบัตรหน่อย
ค่ะ นี่ค่ะบอส
เอาเงินนี้ไป ไปเช่าหอดีๆอยู่ ซื้ออาหารดีๆกิน แล้วใช้หนี้ทั้งหมดซะ พวกเธอสองคนจะได้ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไป
พวกเราสองคนพี่น้องทำไม่ดีไว้กับก้อยเยอะ ไม่สมควรรับมันไว้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะน่ะถึงเธอไม่รับ พี่ชายฉันก็เอาไปบริจาคให้คนอื่นอยู่ดี เพราะว่าพี่ชายฉันเป็นพวกสายบุญน่ะ
ก้อย พวกเราสองคนขอโทษจริงๆนะ
ไม่ต้องขอโทษแล้ว ฉันสัมผัสได้ถึงความจริงใจในความรู้สึกผิดของพวกเธอสองคน ฉันให้อภัย มันไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดีหรอก ทุกคนล้วนมีเหตุผลส่วนตัวทั้งนั้น
ฉันสองคนพี่น้อง ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณเธอกับพี่ชายเธอยังไงดีเลยอะ
ไม่เกี่ยวกับฉัน พี่ชายฉันคนเดียวเลย เพราะว่าฉันก็เกาะเขากินเหมือนกัน
บุญคุณอะไร ไม่ต้องตอบแทนหรอก ถ้าพวกเธอสองคนเรียนจบแล้ว ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน ก็มาทำงานที่บริษัทฉันได้ หรือว่า พวกเธอฝันว่าอยากจะไปทำอะไร ก็ไปทำได้เลย แล้วเรื่องวันนี้ คิดว่าพวกเธอสองพี่น้องถูกหวยแล้วกัน แล้วไม่ต้องขอบคุณล่ะ ฉันขี้เกียจฟัง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ